สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแม่จอยเส้นเดียวกันเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า เป็นแนวทางของวันที่ 25 เดือน 11 พฤศจิกายน 2567 มื้อนี้เป็นวันจันทร์จ้า ลาวพัฒนาของวันจันทร์สำหรับผลหวยลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ผ่านมาจากวันที่ 22 สำหรับแนวทางของเราให้ไปที่เด่นชุดเด่นจะ05 วิ่งลูดจ้า สำหรับผล 6 ตัวคือ 94 94 97สำหรับแนวทางของเรานี่พลาดไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะโอ้โหมาซะแบบ แนวเลขมี6ตัวออกเลขมาได้แค่3ตัวเองเนาะมี9มี4มี7มีแต่9อย่างเดียวเลยนอกจาก9นี่คือมาครบทุกประตูเลยเนาะทั้ง94ล่างชุด6ตัวทั้ง94ล่างสุด4ตัว บนก็ยังมา9อีกเนาะโอ้โห97ถ้าจับ9ได้ถือว่าปังมากเลยเนาะมื้อนี้9เด้งเนาะจ้ะ ของเฮามี59เข้ามา49สำหรับหวยลาวกะตามนี้เลยเนาะสำหรับผลสรุปเราจะพลาดไปโอ้โห สำหรับวันที่25มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้าแนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจะถามมักถ้าชอบ คอยตามจ้าแนวทางค่ะมีเขามีรุดประจำมื้อนี้วันที่25หรือหวยลาวพัฒนานี่ปิดไป2วันเนาะเสาร์กับอาทิตย์หาสีมาตามสูตรให้หรือบ่มื้อนี้ ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะแอดจอยลงให้2สูตรจะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า ลงให้2สูตรตามมักถ้าชอบกับพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะมีเม็ดเดียวกับ สูตรเดิมสูตรเดิมเด่นวิ่งรูดอยู่2ตัวเม็ดเดียวนี่คือเด่นวิ่งรูดอยู่ ตัวเดียวนะอย่างที่เคยอธิบายไปเลยเนาะสำหรับเราวันนี้ให้ไปที่เด่น48วิ่งรูดจ้ะหมดก่อนมา49ทางหลัง6ตัวทางหลัง4ตัว ของเฮา4 4ยังอยู่หรือบ่อันนี้กะรอรุ่นไปด้วยกันเนาะจ้ะแต่ว่าชุดนี้คือแอดจอยมีเด่นอยู่2ตัวเด้อ ใส่วิ่งใส่ลูกถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ45 46 47 48 49สำหรับ49ตัวเดิมจะถ้ามักถ้าชอบตามได้จะถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมก็คือปล่อยผ่านได้เนาะ8จะ89 80 81 82 83 กันจากกัน6 6 7 6 8ชุดตัวเดียวกันกับชุดเด่นเนาะชุดเด่นเด่น8วิ่งรูด8 6 8 8 6ตัวเดียวกันจ้ะ6 9 3ตัวบนจะ4 6 8สำหรับ4 6 8สุด3ตัวนี่คือคู่เด่น เลขเด่นแล้วก็เลขกัน8 7 4 6 2 4 6 2 4 2 4 8ตัวเน้นจ้า3ตัวบนหวยลาวพัฒนาคืนนี้ขอเน้นไปที่624กับ248เด่นจ้าชุดกันจะขอเน้นไปที่68กัน8283เด่น4วิ่งรูด4งวดก่อนมา49ขอเน้นไปที่46กับ47เรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาแนวทางของเฮาวันที่25คือตามนี่เลยจะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้ะงวดก่อนกัน เก่ามาทางบนทางล่างเลยเนาะครบถูกประตูเลยเนาะจ้ะสำหรับเก่าของเฮามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆเด้งๆละกันเนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า